อยากทราบลูกเกมวันนี้ครับ
ก็ ต้องถือว่าวันนี้เราเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับจากเกมที่ผ่านมานะครับในบอลลีกเรานะครับด้วยการเปลี่ยนแปลงแท็กติกในการเล่นนะครับจึงทำให้การปฏิบัติต่อเกมนะครับในช่วงแรกของเรานะครับมันมีปัญหานิดหน่อยแล้วเรามาเสียประตูเร็วนะครับจึงทำให้ มันเป็นงานยากนะครับที่น้องเขาจะต้องรวบรวมสมาธิเพื่อเอาลูกแรกลูกตามตีเสมอให้ได้นะครับจึงทำให้น้องมันต้องเร่งจังหวะขึ้นทำให้การผิดพลาดข้อผิดพลาดต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายในเกมนะครับต้อง ขอโทษแฟนบอลด้วยครับที่วันนี้เราไม่สามารถเก็บ3แต้มในบ้านได้นะครับซึ่งยังคงเป็น ปัญหาที่เรายังพยายามแก้ไขนะครับตอนนี้มาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วนะครับผมก็ยังหวังให้แฟนบอลทุกคนนะครับ ช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจกับพวกเราให้เราสู้นะครับเราจะพยายามทำแมตช์สุดท้ายในอาทิตย์หน้าให้ดีที่สุดนะครับเพื่ออันดับที่ดีขึ้นของเรานะครับผมกับน้องๆยังพยายามทำงานเต็มที่นะครับทุกคนเต็มที่แน่นอนครับเพื่อสโมสรของเรานะครับขอให้พวกเราช่วยกัน นะครับเป็นกำลังใจให้เราอีกครั้งนะครับในอาทิตย์หน้านะครับเราจะทำให้ดีที่สุดครับผม